Welcome to come back to you หามุมเงียบสงบที่คุณรู้สึกสบาย ปล่อยกายให้ผ่อนคลาย ปล่อยความคิดให้ลอยผ่านท่ามกลางหมู่เมฆ นี่คือช่วงเวลาของคุณ เพื่อตัวของคุณเอง โปรโตคอล Non Sleep Deep Rest หรือการพักผ่อนอย่างมีประสิทธิภาพโดยไม่หลับ การพักผ่อนอย่างมีประสิทธิภาพโดยไม่หลับนี้ เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณ ควบคุมสถานะการผ่อนคลายของระบบประสาท และสภาวะจิตใจโดยรวม สามารถฟื้นฟูความสดชื่นทางร่างกายและจิตใจได้ และคุณยังสามารถทำได้ทุกเวลา ทั้งกลางวันและกลางคืน การทำโปรโตคอลนี้ง่ายมากๆ จะต้องทำในท่านั่งหรือนอนราบ พร้อมกับค่อยๆหลับตาลงช้าๆ ตลอดโปรโตคอลนี้ คุณจะต้องหายใจตามปกติ ยกเว้นเมื่อได้รับคำแนะนำให้ทำเป็นอย่างอื่น ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มจากการหายใจเข้าลึกๆ โดยผ่านจมูก หากไม่สามารถทำได้ ให้หายใจเข้าผ่านทางปากแทน ลองทำไปพร้อมๆกันนะคะ หายใจเข้าลึกๆผ่านจมูก จากนั้นหายใจออกจนหมดผ่านทางปาก มาลองทำกันอีกครั้ง หายใจเข้าลึกๆผ่านจมูก แล้วหายใจออกจนหมดผ่านทางปาก และเวลาหายใจออกให้ห่อปากแคบๆ เหมือนหายใจผ่านหลอดเบาๆ มาลองทำกันอีก2ครั้ง หายใจเข้าลึกๆผ่านจมูก แล้วหายใจออกเบาๆ อีกครั้งหนึ่งค่ะ หายใจเข้าลึกๆผ่านจมูก แล้วหายใจออกจนหมด ห่อปากเล็กๆ แล้วผ่อนลมหายใจออกมาเบาๆ การหายใจแบบนี้เป็นวิธีที่จะช่วยชะลอการเต้นของหัวใจ และทำให้ระบบประสาทผ่อนคลายมากขึ้น มาถึงตอนนี้ คุณสามารถหายใจได้ตามปกติ ในจินตนาการของคุณ ให้ลองนึกว่าคุณยืนอยู่เหนือร่างกายของคุณ มองดูตัวคุณในท่านั่งหรือนอนราบ และจินตนาการว่าคุณถือไฟฉายหรือสปอตไลท์ส่องไปที่เท้าของคุณ มุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่เท้าของคุณกำลังสัมผัส อาจจะเป็นถุงเท้า รองเท้าแตะ เท้าเปล่า หรือแค่อากาศก็ได้ มุ่งความสนใจไปที่ฝ่าเท้าของคุณ และพยายามรู้สึกถึงสิ่งที่เท้ากำลังรับรู้ อาจจะรู้สึกแสบ หรือรู้สึกชา ตอนนี้ลองขยายไฟสปอตไลท์ไปยังหลังเท้าของคุณ หน้าแข้ง น่อง และขยายต่อไปที่ต้นขา จนถึงเอวของคุณ มาถึงตอนนี้ หายใจเข้าลึกๆผ่านจมูกหรือปาก จากนั้นหายใจออกจนหมดเบาๆ ทำแบบนี้อีก2ครั้ง และทุกครั้งที่คุณหายใจออก ลองจินตนาการว่า ร่างกายท่อนล่างของคุณ ค่อยๆจมลงไปในพื้นผิวที่คุณกำลังสัมผัสประมาณ1เซนติเมตร ตอนนี้เลื่อนไฟสปอตไลท์มาที่ช่องท้องของคุณ และมุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่ช่องท้องของคุณรู้สึก เวลาหายใจเข้า ท้องควรขยายออกเล็กน้อย และเมื่อหายใจออก ควรยุบลง ขยายสปอตไลท์ให้คลุมช่องท้องส่วนบน หน้าอก และคอ ตอนนี้ในจินตนาการของคุณ ให้ขยายไฟสปอตไลท์ให้คลุมทั่วแขนของคุณด้วย และหายใจตามปกติต่อไป ตอนนี้มุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่หลังของคุณกำลังสัมผัส อาจจะเป็นเสื้อ เก้าอี้ พื้น หรืออะไรก็ตามที่คุณสัมผัส มุ่งความสนใจไปที่จุดสัมผัสเหล่านั้นในตอนนี้ มุ่งความสนใจไปที่จุดสัมผัสเหล่านั้นในตอนนี้ แค่สังเกตความรู้สึกและการรับรู้ของคุณที่จุดสัมผัสนั้น และขณะที่คุณทำแบบนี้ ให้หายใจเข้าลึกๆอีกครั้งผ่านจมูกหรือปาก และขณะที่คุณหายใจออก จินตนาการว่า หลังและร่างกายส่วนบนของคุณ ค่อยๆจมลงไปในพื้นผิวที่สัมผัส ตอนนี้เลื่อนไฟสปอตไลท์ไปที่ใบหน้า ด้านบนของศีรษะ และด้านหลังของศีรษะ และขณะที่คุณหายใจตามปกติต่อไป มุ่งความสนใจไปที่การผ่อนคลายกล้ามเนื้อบนใบหน้า ในจินตนาการของคุณ ลองขยายไฟสปอตไลท์ไปยังคอ หน้าอก แขน ช่องท้อง เอว ขา และเท้าของคุณ จินตนาการว่าคุณมองดูร่างกายของคุณที่ไฟส่อง และในจินตนาการของคุณ ให้ค่อยๆลดความสว่างของไฟสปอตไลท์ลง ทำให้แสงน้อยลง หายใจเข้าลึกๆผ่านจมูกหรือปากอีกครั้ง และเมื่อหายใจออก ให้จินตนาการว่า ร่างกายของคุณทั้งร่างกาย ค่อยๆจมลงไปในพื้นผิวที่สัมผัสอยู่ ตอนนี้ขณะที่หายใจตามปกติ ให้ขยับนิ้วเท้าเล็กน้อย เมื่อทำแบบนี้ คุณจะสังเกตว่า คุณสามารถควบคุมระบบประสาทของคุณได้ หมายความว่าคุณสามารถควบคุมการรับรู้และการกระทำของคุณได้ ขยับข้อเท้า งอเข่าเล็กน้อย ขยับร่างกายส่วนบนจากซ้ายไปขวา หรือส่ายศีรษะเล็กน้อย ตอนนี้ขยับมือของคุณ ยกแขนขึ้นเล็กน้อย แล้ววางลงอีกครั้ง และตอนนี้เมื่อคุณพร้อม ค่อยๆลืมตาช้าๆ และเมื่อคุณลืมตา คุณจะสังเกตได้ว่า โดยปกติแล้ว ระบบประสาทของคุณจะรับรู้ข้อมูลจากประสาทสัมผัส โดยเฉพาะข้อมูลทางสายตา ซึ่งคุณได้ตัดการรับรู้นี้ออกไปในช่วงการทำโปรโตคอลทั้งหมดนี้ อย่างที่คุณได้สัมผัสมาแล้ว คุณสามารถควบคุมการรับรู้ของคุณได้ การควบคุมการรับรู้ คือการนำความสนใจของคุณไปยังความรู้สึกที่เฉพาะเจาะจง และคุณสามารถควบคุมความรู้สึกที่คุณรับรู้ได้นี้ ด้วยการนำสปอตไลท์แห่งความสนใจของคุณ เลื่อนไปยังส่วนของร่างกายที่คุณเลือก โปรโตคอล Non-Sleep Deep Rest สามารถช่วยให้คุณฟื้นฟูความสดชื่นทางจิตใจ และร่างกายบางส่วน ช่วยชดเชยผลกระทบจากการนอนหลับไม่เพียงพอ และยังช่วยให้คุณหลับได้ดีขึ้น คุณสามารถทำได้ทุกเวลา เมื่อคุณต้องการรีเซ็ตทั้งจิตใจและร่างกาย ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือในการทำโปรโตคอลนี้ค่ะ